คอเต้มาจับ
เออ
คอเต้มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ย
ตัวใหญ่นั้นก็ให้ได้นะให้ได้หมดทุกตัว
เก๋
ตัวใหญ่ก็ให้ได้
เลยจับได้ม้าไม่เตะครับม้าไม่เตะไม่ต้องกลัว
โห
นู่นตัวใหญ่ก็ได้ไปลงไปให้
ฝึกมาแล้วเขา ให้ตัวไหนก็ได้
ขอบคุณครับ
พี่เต้เป็นหมาพี่เต้ ไม่อ้วน
แบงค์เรียกมันดิ ชื่อแบงค์
ตัวนี้เหรอคะ
ครับผมชื่อแบงค์ครับ
แบงค์มาแล้ว
เรียกมาแบงค์แบงค์แบงค์ พวกม้าเนี่ยน้องจับดีๆนะครับม้าสัญชาตญาณของม้าคือจะกินแค่ปลายหญ้า
เคี้ยวกรอบกรอบเลย
กินแค่ยอดเขาจะกัดแล้วก็จะเด็ดเหมือนเด็ดอ่ะครับใช่ครับ
กรอบกรอบเลย กินกรอบกรอบ
ปล่อย
หมดครกเลย
อื้อหือฟัน
เคี้ยวกรอบกรอบกรอบเลย แล้ว
โอ้โห
มันดึง อันนั้นมา
พี่เต้ถือ
อืม
ขอไม่ได้ไหม
แบ่งน้องแบ่งน้องด้วยแบ่งน้องด้วย
ได้ หมาพี่เจ
แบ่งกันนะ
ว้าวว้าวว้าวกินกรอบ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  ยุยยุย นู่นนู่นป้อนอาหารมาอยู่นู่น คือที่อยู่ ยุยโอ้ยมันขับไป ไป
ได้อะพี่
หมามันยื่นได้
มันอะไรนะลูก
หมามันยื่นได้
มันยื่นอะไรได้
มันยื่นขอ
เออมันยื่นคอคอมันยาว
โอ้ยเอ้ย
ฟัน ไม่ได้แปรง
อุ้ย
ไม่ได้แปรงฟัน
หลุดมือเฮ้ หมามาหิโท
พี่เจ๊ป๊าป๊าจับหมาได้ด้วย
อาอีอา
อ่ะป๊าป๊ามา ไม่ต้องกลัวนี่ป๊าป๊าจับได้
จับจมูก
นุ่มนุ่มมันนุ่มนุ่มเหมือนหมาเลย
ไปยัง
เออจับได้เหมือนหมาเลยลูก
เฮ้ยมาแล้ว
นั่งกลัวลูก
นั่นสิดูอันนี้มาบายบายนี่ก็เป็นมัน
เอาไว้จับที่ข้างหน้าเนาะ ใช่เดี๋ยวไว้จับแพ็คข้างหน้านะ
แล้วหนูจะเดินไปดูกวางไหมหรือหนูจะเดินไปตรงพี่เปีย
ไม่เปีย
พี่เปียขึ้นไปข้างบนพี่เปียไปดูกวางมาแล้ว
พี่เปียไปดูกวาง
พี่เปียไปดูกวางมาแล้ว
ดูกวางที่ไหน
อ้าว ตรงสะพานนะลูก
ต้องผ่าน
สะพานข้างหลังเรา
ไหน
คนเยอะ
นู่นพี่เปียเดินไปข้างหน้าแล้ว
นู่น
ไหนพี่หมา
พี่ม้าอยู่ในคอกตรงนู้น
เจ๊เคยไปเลี้ยงหมาที่นู่น
ใช่
เราไม่ได้ไปนู่น เรา จะกลับบ้าน ตอนนี้ยังไม่ได้กลับบ้าน เดี๋ยวนี้ ไม่ได้กลับบ้าน
ขึ้นมาพักก่อนแดดร้อนค่ะ
ขึ้นมาพัก
ค่ะ
ขึ้นมาพัก
ขึ้นมาพักก่อนแดดร้อน
ไปเต็มแรงวิ่ง
หมดแรงวิ่งขึ้นไปพักก่อนเนาะ
หมดแรงวิ่ง
เดี๋ยวไปกินน้ำกินขนมกันข้างบนเนาะ
กินน้ำกินขนม
เห็นไหมคะ
กินขนมเหมือนหมากับวับวับ
<laughs>
เดี๋ยวเจ็บพุง
ม้าเคี้ยวหญ้ายังไงนะเสียงยังไงนะ
วับวับวับ
อืมฟันม้าใหญ่ไหมฟัน เคี้ยวหญ้ากรอบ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 เลยใช่ไหมคะ
กลับกลับกลับ
อ่าใช่
ไหนกลับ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 
เสียงเคี้ยวย่าง
จ๋าจ๋าจ๋า
ไปนั่งข้างเดินไปแล้ว
จ๋าจ๋าหนูเจอหมาหมา
หนูไปหาม้ามาเหรอคะ
หมาหมาหมา
มีกี่ตัวลูกม้า
สองตัว
สองตัว
อึกอักอักอี หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
อืม
ไม่ใช่หมาสี่ตัว
ไหนอะม้าสี่ตัว
หมาใจดี
เอามือม้าใจดีคือม้าไม้
หมาไม้
ข้างล่างก็ใจดี
หมาไม้
ม้าไม้ม้าไม้เดินไม่ได้นะ ม้าที่เดินได้คือม้ากินอาหาร
หมาหนูอยากกินไอติมมาก
โอ้ เติมพลังเหรอเนี่ย
แม่ชื่อ แขก no
ภาษาอะไร no โอเค
เจ๊ มานั่งกับพี่เปียมา แม่ หนูกลัวโยกเยก
อ๋อพี่เจกลัวโยกเยก
ของโยกเยกหมดเลยเจ๊
ม้าหมุนก็ได้ลูกไม่ต้องโยกเยก ไอไหมคะ
ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะ ออกจากภักดีฟาร์มนะคะ แล้วก็จะไป สระว่ายน้ำกัน พาเด็กๆไปว่ายน้
ถึงแล้ว
ถึงรถแล้วสิลูก
พี่เจอยู่ไหนลูก ระวังรถนะคะ
รถพี่เจอยู่ไหนเดินนำยายมาเลย
พี่เจไปด้วย
ฮะ
เต้ไปทางนี้
พี่เต้ไปคันนู้นพี่เต้ไปคันป้าปอ
ใคร
เราอยู่คันนี้ เรามาขึ้นที่เปียกปูนนี่
ระวังนะ
ค่อยๆเดินก้าวลงไป โอเคเก่งมาก
พี่เวียไปไหน
พี่เปียขึ้นรถอีกคันหนึ่งตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ว่ายน้ำกันที่สระว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ที่สระว่ายน้ำไหน
ไม่รู้เหมือนกันลูกเดี๋ยวตามลุงเบิร์ตไปลุงเบิร์ตนำไป
หนำ
พี่เจจะลงน้ำกับใครบ้างนะเมื่อกี้
พี่เจกับพี่โนกับพี่เจกับเต้กับป๊าป๋ากับลุงเบิร์ต
โอเคแล้วให้แม่เป็นกำลังใจอยู่ข้างสระเนาะ
โอเค
ไปยังไงลุงเบิร์ตอะ
ค่ะ
ไปแล้วเหรอ
กำลังใจ
เป็นกำลังใจ ว้าวภูเขาสวยจังเลย
มาเพื่อ ไม่แพ้
ตอนนี้เราน่ากำลังจะเดินทางไปที่
ใส่กางเกง
บ้านมง
ใส่กางเกง
โอเค ได้ค่ะ ลุกขึ้นยืนค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสระว่ายน้ำกันแล้ว ลูกหมูดีใจมากเลยไม่ได้ว่ายน้ำมานานมากเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ลูกหมูว่ายน้ำกันแล้วนะคะบ๊ายบาย